ารพัน
เอาร้องให้ลูกหลานฟังเบิ่ง
พ่อแม่ก็แก่
สอง
เฒ่า จำจากเจ้า ไม่อยู่นาน จะพบจะปองทาน เพียงเลี้ยววานของคืนวาน ใจจริงไม่ยากจาก เพราะยังอยากเห็นลูกหลาน แต่ชีพมีทนทานยอมร้าวรานสลายไป ขอโทษถ้าสงสาร ยอมกล่าวขาน
ยาก
จำใจ อย่าเว่าแม่เว่าแล้ว
เออร้องธนานี่
อยากกล่าว
ธรรมชาติ
ให้
ช้ำใจ
คนแก่ชาเรไวยอมเพลวไพล ไปแน่นอน ไม่รักก็ไม่ว่า เพียงเมตตาเอื้ออาทร ให้กิน และให้นอนให้พักผ่อนพอสุขใจ ตึกนี่
ร้องไห้
ยามป่วยไข้ ได้ใครเล่าเป่าปลอบโยน เฝ้าเลี้ยงจนโตใหญ่ แม่เหนื่อยกายก็ยอมทน ห่วงเพียงจะได้ยศเติบโตจนสง่างาม ขอโทษถ้าทำผิด ขอให้คือ ถูกยามยาม ใจแท้มีแต่ความคอยติดตามช่วยอวยใจ ต้นไม้ไกล
ไกลฟัง
มีหรือวังอยู่นานได้ วันหนึ่งคงลมไป ทิ้งฟังไว้
ให้วังเวง
ร้องธนาร้องติด
จบแล้ว
ร้องติด
นี่เอาตรงนี้
โอ้ยนายนำลุงมันรักแต่
โนของกรอย เอามาฟังอันสารพันจากคุณยายๆเลยจ้า สองพี่น้องเพิ่นนี่แหละจ้า
เป็นไม้ไกลฟัง อยู่ลูกยังหวัง เป็นร่มใจ
คนแก่ คนแก่ สักบันได ยังห่วงไว้ ได้พึ่งพิง ที่พึ่งทางใจลูก สิ่งท่านผู้ ลูกชายหญิง อบอุ่นยอมเอ็มอิง ถึงเป็นสิ่ง มิ่งมังคล ไม่เคยลืมพระคุณ ที่เกื้อหนุนยามขาดสน จากรวยหรือยากจน สุขใจล้นพ่อแม่มี ยามป่วยลูกจะเฝ้า ถึงยามเศร้า ลูกไม่หนี ยามร้อนจะพัดที หนาวเหลือที่จะห่มให้ เนื้อตัวจะเช็ดถู มีให้อยู่ อย่างไร
ไม่วาดให้ช้ำใจ จะพาไป ทำบุญทาน
น้ำก้นตึงรูไอ้
เลี้ยงทานอย่างดี ถอยวาจี จะอ่อนหวาน หากข้าวตักใส่จานเหมือนยังทานเลี้ยงเรามา ไม่ให้ทานไปไหน ให้ภูมิใจ ว่ามีค่า พ่อแม่แก่ชรา จะบูชาเป็นหลักชัย
ไหน ตึงรู
อ้าวคลิปนี้ก็ฟังคุณยาย มวนมวนจบแล้วจ้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมเด้อจ้า
มวนบ่
เธอไอ้ใหญ่
ลองสารพันนะคะ
รองสารพันวะ
สองพี่น้อง
จ้า